สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมลูกอมนะครับอ่ะไม่โฟกัสนะ ลูกอมผงพรายกุมารนะครับ นี่นะครับผงโสรสและว่านมงคลของอาจารย์แว่นวัดสะพานสูงรุ่นแรกนะครับ ผมกองทุนการศึกษานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมอ่าปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือน เจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ด้านหน้ามีโค้ดนะนะครับ ผมจัดเป็นวัตถุมงคลนะครับ อีกรุ่นที่อาจารย์แว่นนะครับ ท่านตั้งใจจัดสร้างนะครับ ผมโอเคนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะสุดยอดมวลสารนะครับ ก็อยู่ในลูกนี้นะครับผมอ่านี่ฮะนี่นะครับก็จะมีมวลสารต่างๆของทางวัดสะพานสูงและที่อาจารย์แว่นท่านได้หามานะครับผมนี่นะฮะมีโค้ดนะอยู่ด้านหน้านะครับมาเรามาลงกล้องกันเลยนะครับ นี่นะครับ มีโค้ดทุกลูกเลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีกล่องด้วยนะครับผมนี่นะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับผมมีมวลสารนะครับ อาทิผงยาจินดามณีนะครับผมอ่าวัดกลางบางแก้วนะครับอ่าผงพรายกุมารนะครับอ่าแล้วก็มีดอกไม้บูชาทั่วประเทศนะครับผงอ่าแล้วก็มีผงตะไบนะครับชนวนหล่อพระทั่วประเทศนะครับผมผงพุทธคุณ ผงโสรสมงคล ผงอิทธิเจ ผงปัทมังนะครับ ผงมหาราชนะครับผมนี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ผงพุทธคุณที่อาจารย์แว่นนะครับ ท่านปลุกเสกแล้วลบผงเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีผงตะไบแผ่นยันโสรสมงคลนะครับนี่ฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ามีว่านร้อยแปดนะครับผมมีผงตะไบเหล็กน้ำพีแล้วก็เหล็กไหลนะครับอ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีทองคำเปลวของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะขององค์องค์ที่แปะทองหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะฮะก็มาแปะที่อยู่บนลูกนี้นะครับ นี่นะสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่นะฮะจัดว่าเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับอ่าอย่างเช่นว่าผมไปไปเจออยู่หน้าวัดเนี่ยล่าสุดก็ราคาก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับผมประมาณสี่ร้อยนะฮะอ่าห้าร้อย สี่ร้อยนะครับ ราคาประมาณนี้นะฮะจากที่ผมไปหน้าวัดมานะครับ ล่าสุดนะครับผมโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ